อาตามมานะครับ สุทธะตาปุริสสมาสเอาแล้ว ตาปุริสาตัวเอวะปะทัง ใส่เข้ามานะครับปะทังเนี่ย ส่วนตรงนี้ตัดไปเป็นอิติกับเอวะเอวะกับอนุวัตตเต หายไปนานเลยนะ เอวะอนุวัตตเตเนี่ย เพราะนั้น กลุ่มของ สมาธิมีเนื้อความของบทหลังเป็นประธานเนี่ย ก็จะเด่นง่ายขึ้นเด่นง่ายไหมฟิล เห็นไหม ถึงอามะพันเตเลย เขียนต้องไปถามนะครับ ง่ายแล้วบาย อ่ามาดูนะ ประทังอันว่าบทอิติว่าตาปุริสาอิติดังนี้เอวะอนุวัตเตย่อมติดตามมาสุสูตรว่าอมาทโยประปเทปิ ปะทังอันว่าบทอิติว่าตาปุริสาอิติดังนี้เอวะอนุวัตเตย่อมติดตามมาสุสูตรว่าอมาทโยประปเทภิ ไหนตามมาครับ ตาปุริสาเนี่ย นี่ เห็นนะ เออ เพราะนั้นนันตกรเนี่ย ถ้า ไม่ดูแบบนี้จะเข้าใจไหมตามมาไง รู้สิทธิเหมือนกันนะ บอกเลยนะถ้า ตามมายังไงเนาะ ทีนี้เราไม่รู้ว่าเขาใช้ลำดับสูตรของใครไง แต่ถ้าเราสูตรของรู้สิทธิใช่ไหม ก็ ที่เขาเรียนนั่นแหละ ติดคอแล้ว อาตาบทครับสูตรนี้มีกี่บท อ่ะ อย่างนั้น สองเจ็ดนะ กี่บท สองบทนะอ่ะสองบทครับ ตัดบทครับ อมาทโยติเอกังปะทังปะระปะเตพีติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาคาวเสนะทวิปทามิทังสุตันติทัตตพังอมาทโยติเอกังปะทังปะระปะเทพีติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาคาวเสนะทวิปทามิทังสุตันติทัตตพังอมาทโยติเอกังปะทัง ปะระปะเทพีติเอกังวาทังวิภัตยันตปะทวิภาคาวเสนะทวิปทามิทังสุตันติทัตตพัง ได้แล้ว ตัวนี้มีอัตสหัตถตติยาแปลว่า กลับด้วยอ่า กลับด้วยได้เลย แปลนะครับดึงคา อันว่า นามศัพท์ทั้งหลาย อมาทโย มี อังวิภัตเป็นที่เป็นที่สุดเป็นต้น อันมีอังวิภัตเป็นที่สุดเป็นต้น สมัสยันเต ย่อมถูก ย่อ สมัสยันเตย่อมถูกย่อปรปเทภิ กับด้วยบทหลังทั้งหลาย โสสมาโสอันว่าสมานั้นตาปุริ โส ชื่อว่า ตาปุริสะสมา ชื่อตาปุริสะนะอ่ะ เห็นยังตรงนี้เขาจะบอกนะว่าลักษณะของ ตาปุริสสมาสเป็นไงครับ บทหน้าเป็น บทที่มี อังวิภัตเป็นที่สุดเป็นต้น ประกอบเข้ากับบท บทหลัง อ่ะอีกรอบหนึ่ง ริงคานว่านามศัพท์ทั้งหลายอมาทโยมีอังวิภัตเป็นต้นเป็นที่สุด อ่ะ สมัสยันเตย่อมถูกย่อปรปเทภิกับด้วยบทหลังทั้งหลายโสสมาโสว่าสมานั้นตาปุริโส มีชื่อว่า ตาปุริสะ นี่กัมมะทิคุตัปปุอ้าวเขาเรียงกันเลยนะ เพราะนั้นเห็นไหมเวลาตั้งชื่อสูตรตั้งชื่ออยู่ เป็นกลุ่มกัน เลือกฐานะไง ดูนี่ก่อนดูแปลก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูวุติ เพราะฉะนั้น ย้อนนิดนึงนะเขียนนะถ้าเราตั้งรูปวิเคราะห์แบบนี้นะ คุณต้องลบอะไรครับ ลบพวกนี้นะศัพท์พวกนี้นะเพราะมันศัพท์เกิน ถามว่าเกินเพราะอะไร สมาสกล่าวแล้วไง พอเข้าสมาสปุ๊บเป็นศัพท์เกินทันที ถ้าส่วนเกินทำไง ลบทิ้งเอาออกครับ <laughs> อ่าดูนะครับตัปริสะสมาส ก็คือสมาสที่มี บทหลังเป็นประธานไม่รู้เขาว่า ตาสาตาปุริโสตาปุริโสปุริโสนาบุรุษตาสารัญโยของพระราชานั้นตาปุริโสชื่อว่าตาปุริสะแปลว่าบุรุษของพระราชานั้น โยสมาโสวสมาใดตาปุริโสยะเหมือนกับตาปุริสะศัพท์ อิติเพราะเหตุนั้นโสสมาโสอันว่า สมานั้นตาปุริโสมีชื่อว่าตาปุริสะ สมานั่นเองนะ เพราะฉะนั้น ตาปุริสสมาส มีแปดประเภทคือ ตามอรรถของวิภัตติมีทุติยาวิภัตติเป็นต้นเพราะนั้น ชื่อที่เราท่อง ชื่อที่เราท่องนะ อ่าลองไปกรรมดิ เดี๋ยวเดี๋ยว ตัปปุริสสมาสมีแปดประการคือหนึ่งทุติยตปุริสะสองตติยตปุริสะสามจตุถิตปุริสะสี่ปัญจมิตปุริสะห้าจติตปุริสะหกสัตมิตปุริสะเจ็ดอมาทิตระตปุริสะแปดอโรปตปุริสะตปุริสสมามีแปดประการคือหนึ่งทุติยตปุริสะสองตติยตปุริสะสามจตุถิตปุริสะสี่ปัญจมิตปุริสะห้าจติตปุริสะหกสัตมิตปุริสะเจ็ดอมาธิปรตปุริสะแปดอโรปตปุริสะ นั้นมีแปดประเภทตามนี้ คาถาก็นี่ครับ ทุยาทิปุพาชาทาเอโกวะจะอามาทิโกอรุตโตจะสมาโสจะเยโยต สัพปุริโสทธา อาตมาตาปุริสสมาสมีสองประเภทคือ สุทธะตาปุริสะสองมิสกะตาปุริสะก็ไม่ยากนะ ที่ผมเคยพูดแล้ว ตาปุริสสมาสที่ลงทุติยาพระเป็นต้นในบทหน้ามีหก ประเภทโดยจำแนกเป็น ทุติยาวิภัตติจนถึง สัตตมี วิภัตติในบทหน้า นะ จึงเรียกชื่อสมาสตามชนิดตามวิภัตติของบทหน้าเอง เห็นยัง พวกสุทธะตาปุริสสมาสเนี่ยส่วนอมาธิประตาปุริสสมาสก็เช่นเดียวกันแหละแต่ว่าเวลารูปสมเด็จเขาจะกลับ หน้ากลับหลัง อังวิภัตติเป็นต้นจะอยู่ข้างหลัง แต่ว่า ถึงกระนั้นก็เวลาแปลก็แปลเหมือนเดิมเลยนะ เหมือนกับวากยะเลย เพราะนั้น สุทธะตาปุริสะ รู้ได้ไงเป็นสุทธะตาปุริสะ อ่ะขอโทษ ตัวนี้ถ้ามันเหมือนกับตัปปุริสศัพท์ ตัปปุริสศัพท์เขามีลักษณะยังไง วิภัตติเสมอกันไหม ไม่เสมอกันครับเพราะฉะนั้นนี่แหละเขาเรียกว่า สุทธาตาปุริส สมาสนั่นเอง เพราะฉะนั้นมันมีลักษณะเหมือนกัน กับตัปปุริสศัพท์ เข้าใจเรื่องนี้นะ ไม่ยากไหม อามะพันเต ส่วนมิสกาตาปุริสสมาคือตาปุริสสมานั่นแหละผสมผสานกันกับ กามะธรยสมาสหมายถึง กามะธรยสมาสและทิคุสมาสที่มีชื่อเฉพาะของตนอีกชื่อหนึ่งอ่าเขามีชื่ออีกที่บอกอ่ะ <coughs> อันหนึ่งตาปุริสสมาสประเภทนี้ก็คือกามะธรยสมาสและทิคุสมาสยังมีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า ปัทมาตาปุริสสมาสเพราะ บทหน้า ลงปัทมาวิภัตติไง ที่ผมบอกอ่ะ ถ้าเป็น ตัปปุริสสมาส บทหน้าเขาลงอังทุติยาวิภัตติเป็นต้น บทหลังลง ปัทมานะในวากยะนะ <coughs> เดี๋ยวไปเจอใน รูปสำเร็จอื่นอ้าวมันก็ลงได้ใช่ลงได้ ลงทุติยาก็ได้ลงตติยาก็ได้ใช่ไหมเวลาใช้งาน อ่า แต่เราวิเคราะห์ก็วิเคราะห์เป็น ทุติยา วิภัตติอยู่บทหน้าเป็นต้นนะแล้วก็บทหลังลงปฐมาส่วนพวก <coughs> กรรมะธรณิสมาและทิคุสมาเนี่ย บททั้งสองเนี่ยวิภัตติเสมอกันคือลงปฐมาวิภัตติเหมือนกัน เหมือนกันนะต่างกันที่ ทิคุสมา มีสังขยา อยู่ข้างหน้านั่นเอง บท หลังแปลเป็นประธานเหมือนกันกับตาปุริสัสมานั่นเอง เพราะฉะนั้น เขาจึงได้ชื่อว่าเป็น มิสกาตาปุริสัสมา หรือเรียกชื่อว่าปฐมาตา อ่าปฐมาตาปุริสัสมาก็ได้ <coughs> เจ็บคอเลยนะ อ่าได้แล้วนะ อ่านแปลนะตอนนี้โอ้ลืมใส่ว่าวิภาษานะ <coughs> เพราะวิภาษาศัพท์มันต้องตามมา ทุกสูตรเลย ที่ตั้งชื่อ อ่ะ ลิงคาอันว่านามศัพท์ทั้งหลายอมาทโยอันมีอังวิภัตเป็นต้น สมัสยันเตย่อมถูกย่อ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ปรปเทภิกลับด้วยบทหลังทั้งหลายวิภาษาตามอุทาหรณ์โส มาโสนว่าสมานะตาปริโสชื่อว่าตาปริสสมาส <coughs> เป็นสัญญาสูตรนะมีสองบท ดูเข้าเรื่องครับ เนื้อหาไม่ยากนะ นี้ได้งานไหม เนี่ยนิดเดียวเองนะ อ่ะ เกือบหน้านะ แปลวุติก่อน <coughs> ริงคาอันว่านามศัพท์ทั้งหลาย ทุติยันตาทโยมีทุติยาวิภัตเป็นที่สุดเป็นต้นเห็นไหม สมัสยันเตย่อมถูกย่อเข้า นามหิกับบทนามทั้งหลายประปเทภิ อันเป็นบท หลัง ยถา ในการใดตถาในการไหน โสสมาโสวสมานั้นตาปริโสนามะชื่อว่าตาปริสะ เห็นไหม ยายกับตาเห็นไหม ลิงคานว่านามศัพท์ทั้งหลายทุติยันตาทโยมีทุติยาวิภัตเป็นที่สุดเป็นต้น สมาสยันเตย่อมถูกย่อเข้านามหิกับด้วย บทนามทั้งหลาย ปรปเทภิอันเป็นบทหลังยะถาในการใดตถาในการนั้นโสสมาโสอันว่าสมานั้นตาปุริโสนามะชื่อว่าตาปุริสะ มันเขาบอกลักษณะเลยนะ สูตรเนี้ย ลักษณะเขาเป็นยังไงมีทุติยาวิภัตเป็นต้น เป็นที่สุด อยู่ข้างหน้า แล้วก็บทข้างหลัง ก็ <coughs> ในวากยะให้ลงปฐมาวิภัต วิภัตจะไม่ เสมอกัน อย่างเช่น คามังคโต คามะคโตคโต ไปแล้วคามังสู่หมู่บ้านคามะคโตชื่อว่า คามะคตะแปลว่า ไปแล้วสู่หมู่บ้าน ให้ดูเล่นๆก่อนนะยังยังไม่เอาจริงเพราะว่าหมดเวลาแล้วโอ้ อ่ะหมดเวลาแล้วนะ อ่าตรงนี้นิดนึงนะตรงนี้นิดนึง ไอ้คำว่าอมาทโยในสูตรเนี่ย อังวิภัตติเป็นต้นเนี่ยเป็นเอกเทสุปจาระกล่าวส่วนหมายถึง หมู่ก็คือกล่าว วิภัตติคือ อังครับแต่หมายถึงบทที่ ประกอบวิภัตติใช่ไหมมีวิภัตติ มีอังเป็นต้นผมเลยแปลเป็นอะไร อ่าเป็นนี่เลยเป็น เป็นบทไปเลย ลิงคา อันว่า นามศัพท์ทั้งหลายที่มีอังวิภัตติเป็นต้นเป็นที่สุด <coughs> ส่วนวิภาษาเนี่ยที่แปลว่า ตามอุทหรณ์นะมีอัตโวทิหาวิภาษาแสดงวิธีสามอย่าง หนึ่งนิจจวิธิ แน่นอนนะครับคือเข้าสมาธิแน่นอนนะพวกกิตันตสมาธิเนี่ย กิตันตสมาธิถึงสมาธิที่มีกิจอยู่ท้าย เช่นคัมมกาโร ปุระโคกิมะถังกัมมะชัง ปังกะชัง และ อมาธิปะระตปริสสมาสและอรุต ตะตปริสสมาสนะ หรืออโรปะตปริสสมาสเช่นอาจารย์ตัง มนสิกาโรตรงนี้ เดี๋ยวแค่นี้หนึ่งนะ ต้องไว้ตรงนี้ ไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า เข้าสมาธิแน่นอนนะ เพราะอะไรรู้ไหมฟิล ไอ้อย่างเนี้ย รูปอย่างเนี้ย ที่เป็น อ่าเรื่องนะ เป็นกตุ สัทนะเนี่ย มันไม่มี ไม่มีเขียนยากแต่ว่าถ้าเป็น เป็นภาวะน่ะมี ตรงนี้มันลงในกตุสัทนะนะเพราะฉะนั้น เขาไม่มีใช้เมื่อมีใช้ต้องเข้าสมาธิแน่นอน อ่ะตรงนี้เหมือนกันโคเนี่ย โคตัวเนี้ย เออ ที่ไม่โคศัพท์นะ นี่โคศัพท์นะครับ มันไม่มีคือต้องต้องเข้าสมาธิแน่นอนไม่มีใช้อ่ะ อ่ะตรงนี้ก็เป็นนิจจสมาสนั่นเอง ส่วนอนิจจสมาสคือ มันเขียนได้สองรูปไง อรัญญังคะโตอรัญญะคะโตก็ได้ อย่างเนี้ย เห็นไหมเขียนได้สองรูปไหม แต่ตรงเนี้ยเวลาวิเคราะห์เนี่ย ไปวิเคราะห์ ไปวิเคราะห์แบบ แบบนี้ไม่ได้กัมมัง กาโร ได้ไหม เออต้องเป็นกัมมังกโรติติกัมมังกโรผสมผสานกัน ระหว่างอาขยากับ กับกิจเนี่ยผสมผสานกัน เดี๋ยวเข้าไปดูนะเพราะนั้นมีเหตุผลเลยไม่อยากลบของอาจารย์เขา ส่วนอสันตวิธิคือ ศัพท์ที่มีกิจปัจจัยเป็นที่สุด พวกตะวันตุปัจจัยเป็นต้น อย่างนี้ มันเป็น อุทาหรณ์ที่ไม่เข้าสมาธิครับ เนี่ยอย่างนี้ไม่เข้าสมาธินะ โอทนาง พุทตวาธรรมังสุนามาโนธรรมังสุนันโตตัวนี้ไม่เข้าสมาธิครับ ไม่เข้าสมาธินะ ตัวนี้ก็เป็นวิเคราะห์ของตัปปุริสสมาส แปลหน่อยนะ แปลตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวค่อยมาดูเพราะนั้นน่ะ ทุติยาตัปปุริสสมาสมีแค่นี้นะ อ่า แต่ว่าเดี๋ยวก็ อุทาหรณ์เพิ่มมานิดนึงก็ได้นะ ตอนนี้เขาจะอธิบาย ลักษณะว่า มันไม่มองหากัน แต่ตรงนี้ที่ผมขีดว่า คามังคาโตเหมือนกันไหม แต่ข้างบนเนี่ยเข้าสมาธิได้นะ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยเข้าสมาธิไม่ได้ครับ เพราะมันไม่มองหากันไง ไม่มีความสัมพันธ์กันไม่มองหากันและกัน ดูนะ อุทารเนในอุทาหรณ์ ตัวนี้ตัดบทดิ เร็ว
ถิง
อ่ะอิติ อัตระอายุตัตถตายะเห็นไหม ขั้นเทพอะไรใครตัดได้อยู่ อิติ แปลงอีเป็นเป็นยะแล้วก็อัต ตระที่เราเรียนใช่ไหม อ่าแล้วก็ อา ยุ ตัด อายุตัดถะนะ ตายะ เนี่ยอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร เขียด เขาเรียกสมาธิหรืออะไร เนี่ยอย่างเนี้ยเรียกว่าสนธิ อ่าแต่ตรงนี้เป็น สมาธิ นี่เป็นสมาธินะ ตรงนี้เป็นสมาธิแต่ตรงนี้เป็นตัดทิศขอโทษ ตรงนี้เป็น สมาธิแต่ตรงนี้เป็น ตัดทิศเลย อ่ะทีนี้อัตระโยอุทารเนมา อัตระอุทารเนในอุทาหรณ์นี้อิติว่า ว่ากันไปนะ ปัสสะวาเสถะคามังคโตติโสสาวถิง ระหว่างสองบทนี้ครับ เขา ไม่มีการมองหากันและกัน เนื่องจากว่า ใน อุทาหรณ์นี้มีอยู่สองวากยะ แต่เขาวางติดกันแบบนี้ใช่ไหม เหมือนกับอุทาหรณ์ตรงนี้ไหม เหมือน แต่ว่า วากยะเนี่ย ระหว่างคามังกับคโตเขามองหากัน มีความสัมพันธ์กัน แต่ ใน อุทาหรณ์ วากยะแรกเนี่ย ปัสสะเนี่ยเขามีความสัมพันธ์ กับคามัง ส่วน วากยะสองเนี่ยคโตมีความสัมพันธ์กับ สาวัตถิง นะ เพราะฉะนั้น ไอ้อย่างเนี้ย เขาเรียกว่าเป็นอายุตัถะ เป็นอายุตัถะคือเนื้อความเขา ไม่เกี่ยวข้องกันไม่สัมพันธ์กัน เข้าใจนะถ้าเรามองออกคือมันคนละประโยคกัน นะเสร็จแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นกรรมของปัสสะ ตัวนี้ก็เป็นกรรมของคโต ใช่ไหมไอ้ตัวนี้ก็มองหาตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ก็มองหาตัวนี้ เพราะนั้น ระหว่างคามังกับคโตเนี่ย เขาไม่มีความสัมพันธ์กับกันและกันไปเข้าสมาธิไม่ได้ เขาเลยบอกว่าณสมาโส การ ย่อเป็นสมาส นะณโหติย่อไม่ไม่มีหรือว่า ย่อเข้าสมาธิไม่ได้ อย่างนี้เลย เพราะ อายุตัถะตายะเพราะ ประโยคทั้งหลายเหล่านั้น หรืออุทาหรณ์นั้น มีเนื้อความ ไม่เชื่อมกันแต่ว่าถ้าเราจะแปลอย่างนี้นะเพราะ คามังสาบและคโต สาบใช่ไหมหรือเพราะบทว่าคามังและคโต นี่อายุตัถะตายะ มีเนื้อความไม่สัมพันธ์กัน ต้องแปลแบบนี้นะ ถ้าแปลอุทาหรณ์มันกว้างไป อ่ะลองแปลใหม่นะครับ เดี๋ยวแปลให้ฟังเฉยๆอุทารเนในอุทาหรณ์อัตระ นี้อิติว่าปัสสาวาเสถะคามังคโตติโสสาวัตถิงอิติดังนี้นะ สมาโส ย่อเข้าสมาธินะไม่ได้ อย่างนี้เลยนะ แปลงนี้เลย แล้วก็ อายุ ตัตตะอ่าอายุตัตถะตายะเพราะบทว่า คามังและบทว่าคโต เป็นบทมีเนื้อความ ไม่สัมพันธ์กัน ก็คือเข้าสมาสไม่ได้ แปลนี้ก็ได้อะ เพราะฉะนั้นเราแปลครับวาเสถะ ดูก่อนวาเสถะตวังอวทาน ปัสสะจงดูคามังซึ่งหมู่บ้านติโสอันว่า ติสะคโตไปแล้วสาวัตถิงสู่เมืองสาวัตถีเห็นไหม เพราะนั้น ระหว่างนี้เข้าสมาธิไม่ได้แต่ว่าตรงนี้เข้าสมาธิได้ ตถาอัญญตระ อย่างนะตรงนี้อัญญตระใส่อุทารเนมา ในอุทหรณ์นี้ ขอโทษ ในอุทหรณ์อื่น อ่ะยยัง พึงพึงทราบตถาเหมือนอย่างนั้นเนาะเขาก็ยกอุทาหรณ์อื่นมาให้ดู ในหนังสือของอาจารย์นะอธิบายนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะก็แปลให้ดูเฉยๆเดี๋ยวก็แปลใหม่